สถานการณ์ค่อนข้างอธิบายยากจริงๆ แล้วอีกอย่างฉันก็ไม่ใช่ผู้เล่นในโลกนี้ที่ถูกสร้างขึ้นโดยระบบด้วย นี่นายจำพ่อของฉันได้ไหมนายรู้สึกไหมว่าเขาแตกต่างจากผู้เล่นอื่นทั่วไปมากๆเลยล่ะอ๋อใช่ใช่ใช่เขามีพลังพิเศษอยู่ในร่างกายของเขาไม่ใช่รางวัลหรือระบบอะไรมอบให้เลย นั่นก็เป็นเพราะว่าเรามาจากดวงดาวอื่นยังไงล่ะ ดาวเคราะห์ที่พ่อและสมาชิกของกองเรือของฉันอาศัยอยู่ถูกทำลายโดยวันสิ้นโลก เนื่องจากฉันถูกผนึกความทรงจำของฉันเอาไว้กับระบบ ฉันจึงจำเรื่องราวก่อนหน้านี้ไม่ได้มากเท่าไหร่สิ สิ่งที่ฉันจำได้คือกองเรือของเราโคจรรอบดาวเคราะห์ อันคาเตียนอิสแลนด์ตลอดทั้งปี โดยไม่สามารถระบุได้ว่าดาวเคราะห์ดวงนี้เหมาะสมกับการอยู่รอดของมนุษย์หรือเปล่า เรื่องราวทั้งหมดที่ฉันจำได้ กัปตันประกาศแล้วว่าพื้นที่นี้ฉันจะขึ้นเป็นผู้ดูแลและมนุษย์ที่ค้นพบดาวเคราะห์ดวงใหม่เพื่อความอยู่รอดอีกครั้ง แล้วก็มีอายุที่ยืนยาวไปกว่านี้ โถ่เอ้ยไอ้หน้าประจวดทำไมนายต้องขึ้นมาเป็นกัปตันตลอดด้วยฉันก็อยากเป็นกัปตันเหมือนกันนะ <laughs> อย่าบอกนะว่าพ่อของเขาเป็นกัปตันจริงๆนะแย่ชะมัดเลยเนาะถ้าเกิดว่ากองเรือของเราใช้ระบบสืบทอดทางพันธุกรรมอะไรแบบนั้นน่ะเห็นไหมว่าเขาไม่ใช่แค่คนเฝ้ายามหรือว่าคนนำทางเขาจะไปนำทางเราไปทางที่ดีได้ยังไงกันเล่าโอ้ยฟังดูแล้วก็เสียเวลานะเนี่ย นายพูดแบบนี้นายต้องการอะไรหมายความว่าไงฮะแล้วมันยังไงเล่า ฉันน่ะเก่งกว่านายและฉันก็เลยกลายเป็นกัปตันได้ไง โอเคโอเค นายเป็นกัปตันก็เป็นกัปตันสิ แล้วคุณกัปตันครับ ได้โปรดกัปตันช่วยมองไปข้างหลังคุณก่อนได้ไหมคำเตือนการระเบิดของซูเปอร์โนวาที่ไม่รู้จักพาหนะกำลังเดินทางเข้าสู่แรงโน้มถ่วง ขอให้สมาชิกลูกเรือทุกท่านไปถึงที่หมายที่กำหนดโดยเร็วและดำเนินการหลบหนีแบบฉุกเฉินคำเตือนคำเตือนนี่นายบูทำอะไรอยู่ล่ะ จะอยู่นิ่งเฉยทำไมเล่า เออ คุณพ่อ ปิดใช้งานระบบทั้งหมดที่อยู่ต่ำกว่าระดับที่สองและจ่ายพลังงานขับเคลื่อนให้เต็มที่ปลุกบุคลากรที่หลับไหลเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ได้ตลอดเวลาเตรียมเรือหลบหนีของเด็กๆเอาไว้ด้วยแล้วก็ส่งไปยังดาวเคราะห์ใกล้เคียงที่เหมาะกับการลงจอดยานภายในครึ่งชั่วโมง คุณพ่อจะพาผมไปไหนเหรอครับ เด็กๆไม่สามารถอยู่บนยานลำนี้ได้ฉันต้องส่งนายออกไป เอ่อ ได้รับการระบุตัวตนแล้วประตูคลังสินค้าถูกเปิดออกแล้ว พ่อครับไม่เอาแบบนี้สิครับผมไม่อยากจะไปคนเดียวนะครับมันไม่ต่างอะไรเลยถ้าพ่อทำแบบนี้กับผมก็เท่ากับว่าพ่อทิ้งผมนะครับผมทำได้ทุกอย่างเลยนะผมสามารถอยู่กับพ่อได้ครับ ปล่อยผมออกไปนะครับคุณพ่อพ่อครับ จงมีชีวิตอยู่แล้วก็ทำสิ่งที่ลูกอยากจะทำซะนะเดี๋ยวพ่อจะกลับไปหาลูกในอีกไม่ช้า ได้โปรดอย่าทิ้งผมไปนะ แคปซูลหลบหนีกำลังจะเข้าสู่ชั้นบรรยากาศ แคปซูลหลบหนีกำลังจะลงจอดและกำลังช้าลง แคปซูลหลบหนีลงจอดอย่างปลอดภัย ทดสอบสภาพแวดล้อมว่าเหมาะสำหรับการอยู่รอดของมนุษย์ ประตูกำลังจะเปิดออก ประตูเปิดแล้ว คุณพ่อ ทำไมคุณพ่อถึงทำแบบนี้ล่ะ ระบบเกาะที่ไม่แน่นอน จับผู้เล่น เข้าสู่ระบบผู้เล่น ยินดีต้อนรับผู้เล่นหมิงหยวน เข้าสู่เกาะที่ไม่แน่นอน กำลังสร้างบัญชีสำหรับคุณ อัตราการสะสมการ์ดของคุณ ผู้เล่นมือใหม่เลเวลหนึ่ง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่านด่านศูนย์นี่คือเกาะของผู้เริ่มต้นที่ราบทะเลทรายในเวลาพลบค่ำโปรดอยู่ที่นี่เป็นเวลาเจ็ดวัน นี่มันอะไรเนี่ย เคล็ดลับ งูทะเลทรายกำลังเข้ามาใกล้คุณแล้ว โปรดเตรียมตัวพร้อมสำหรับการต่อสู้ ลงมาเดี๋ยวนี้เลย นั่นเป็นครั้งแรกที่ฉันได้พบกับนาย ตอนนี้ฉันคิดถึงมันมากๆเลยล่ะ ความทรงจำของฉันก็พร่ามัวเล็กน้อยด้วย แต่ว่าตอนนั้นนายก็ได้ช่วยฉันเอาไว้ เอ๊ะ พอมองดูใกล้ๆแล้วก็รู้ว่าเป็นเด็กนี่นะ นี่ นายโอเคหรือเปล่านะ อันตราย ผู้เล่นหมิงหยวนเปิดใช้ทักษะความสามารถพิเศษ Breath Intuition Level ห้า ฉันไม่ใช่ทั้งไกด์หรือว่าผู้พิทักษ์ แต่ดูเหมือนว่าฉันจะได้เปิดใช้งานความสามารถอะไรบางอย่างในโลกใบนี้แล้วสินะ อุ้ย อะไรจะน่าตื่นเต้นขนาดนี้กันนะเอ้ย จะเอาเด็กเข้าสู่ระบบแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย พูดตามตรงที่นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันใช้การก้าวร้าวแบบนี้ หากฉันไม่ได้รับการช่วยเหลือให้รอด มันอาจจะทิ้งเงาทางจิตวิทยาไว้กับฉันก็ได้ ไม่ต้องกลัวไปเลยเด็กน้อย พวกเราทุกคนต่างก็เป็นผู้เล่น ฉันไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไรต่อนายหรอก เออ คุณครับ คุณได้รับบาดเจ็บด้วยเนี่ย ฮะ นาย นี่ ทำไมนายถึงต้องทำเรื่องแบบนี้ ทั้งที่อายุยังน้อยแบบนี้กันล่ะ ฮะ แล้วจะให้ผมทำยังไงล่ะครับ แต่ว่าการเลียแผลแบบนี้ มันจะช่วยให้หายเร็วขึ้นนะครับ นาย ใครกัน ใครเป็นคนสอนนายเรื่องนี้ ช่างมันเถอะ ไม่ต้องไปสนใจมันเลย นี่คือเกาะแห่งความไม่แน่นอน ดินแดนทดสอบอารยธรรมใหม่ของจักรวาลแห่งนี้ ไม่ต้องกังวลแล้วก็ไม่ต้องกลัวนะ ตราบใดที่นายอยู่กับฉัน เชื่อใจมั่นใจในตัวฉันซะ ไม่มีอะไรมาขัดขวางได้หรอก หลังจากนั้นความทรงจำของฉันเป็นเวลานานก็ได้ถูกลบออกไป และฉันก็จำมันไม่ได้มากอีกต่อไป ฉันจำได้ว่านายเป็นคนให้แว่นตามาให้กับฉัน แล้วนายก็บอกฉันว่า อย่ากินผักที่พวกกระต่ายนักล่าให้ทานเด็ดขาด ไม่ว่าฉันจะพยายามนึกมากแค่ไหน ตอนนี้ฉันก็จำได้เพียงแค่ตอนอยู่โลกที่แล้วเท่านั้น ในเวลานั้นความไร้เดียงสาก็ถูกพรากไปจากชีวิตของฉัน การหายใจของเขาเป็นปกติ แต่ดูเหมือนเขาจะหมดสติเพราะว่าความเหนื่อยล้า ตอนนี้ไม่ใช่เวลามานอนนะ ตื่นได้แล้วนะเจ้าหญิง หมิงหยวน ฉันหลับไปเหรอ <laughs> ขอโทษทีนะ เมื่อตะกี้ฉันเผลอหลับไปใช่ไหมะ เอ๊ะทำไมรู้สึกแปลกๆที่ปากนะ นายแอบทำอะไรฉันตอนฉันหลับหรือเปล่าเนี่ย ยังไงก็ตาม พวกเราได้รับการ์ดที่ต้องพึ่งพาอยู่แล้วใช่ไหมะ ถ้าเกิดว่าไม่มีผม คุณก็ไม่สามารถได้รับการ์ดใบนี้หรอกครับ เป็นไปตามที่คาดหวังเอาไว้เลยปะรีบกลับกันเถอะกำลังมีคนรอเราอยู่นะ ได้ครับ นี่จะว่าไปแล้วนายสูงขึ้นแล้วเนี่ยนี่ฉันตาฝาดไปหรือเปล่าเนี่ยหลังจากผ่านไปแค่ไม่นานที่ฉันเจอนายฉันรู้สึกเหมือนว่านายจะโตขึ้นนิดหน่อยนะ ผมเป็นมนุษย์เทียมนะครับและช่วงวัยเด็กของผมมันก็จะสั้นมากๆวุฒิภาวะทางเพศในช่วงต้นสามารถเพิ่มอัตราการรอดชีวิตของผมได้ตามเวลาของมนุษย์ตอนนี้ผมอายุเพียงสามขวบเท่านั้นแต่ในแง่ของอายุทางกายภาพที่แท้จริงผมจะมีอายุประมาณสิบแปดปีในแง่มนุษย์ในหนึ่งปีเมื่อเข้าสู่วัยผู้ใหญ่อัตราความชราจะค่อยๆสอดคล้องกับอัตราของมนุษย์ ว้าว เดี๋ยวนายก็คงเจอกับคู่ครองของนายในอีกไม่ช้าละมั้ง อ๋อ งั้นเรามาพูดถึงมันกันดีกว่า ถ้าอย่างนั้นเรามาดำเนินเรื่องกันอย่างรวดเร็วด้วยการ์ดใบนี้เราน่าจะเคลียร์ด่านได้เร็วๆนี้นะ นี่ทุกคนพวกเราได้เจอการ์ดที่สามารถช่วยให้เราผ่านด่านได้แล้วนะถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรือว่าผิดพลาดเราจะสามารถเคลียร์ด่านได้ในเวลาอันรวดเร็วด้วยล่ะ โอ้ยสุดยอดไปเลยพวกเรามีความหวังแล้วจริงเหรอคะ ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณจริงๆไม่รู้จะขอบคุณยังไง เพื่อนร่วมทีมหลายแสนคนเข้ามาที่นี่และตอนนี้เหลือแค่พวกเราแล้วเพียงไม่กี่คนนะครับ นี่การเสียสละของพวกเขาไม่ไร้เหตุผลหรอกถ้าเราทำสำเร็จเพื่อร่วมชาติก็จะรอดชีวิตเพิ่มขึ้นเหมือนกัน นี่นายเห็นไหมว่าพวกเรากำลังมีเพื่อนใหม่เข้ามาร่วมเดินทางกับพวกเราด้วยเหมือนกัน เออไม่ขนาดนั้นหรอกครับผมแค่อยากจะบอกพวกคุณว่า ผมเนี่ยนะ เอาละหลังจากการเคลียร์เกาะอันที่ไม่แน่นอนสุดท้ายแล้วภารกิจของเราก็บรรลุเป้าหมายไปที่เรียบร้อย พวกเรามาฉลองชัยโยให้กับการเดินทางที่ยากลำบากนี้ด้วยกันนะ โอ้ ทุกอย่างจบลงแล้วเหรอครับภารกิจทั้งหมดจบลงแล้ว แล้วคุณจะจากผมไปด้วยใช่หรือเปล่า ผมไม่ต้องการมันอีกต่อไป อ๋อเกิดอะไรขึ้นนะแผ่นดินไหวเหรอ นั่นมัน เจ้าสัตว์ร้ายแห่งความมืดเนี่ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ยมันไม่ควรจะปรากฏตัวขึ้นที่นี่ไม่ใช่เหรอ มามามา น่าเสียดายจริงๆเหลือเพียงขั้นตอนสุดท้ายเท่านั้นแต่ฉันก็ออกไปไม่ได้ คุณมีคำถามสุดท้ายบ้างไหม ฉันจำทุกอย่างไม่ได้มาก ฉันจำได้ว่าสุดท้ายมันคือภาพด้านหลังของนาย ฉันจะมอบทุกสิ่งที่ฉันมีให้กับพระองค์ พลังแห่งความรักงั้นเหรอ บัตรดำรงชีวิตอยู่มรดกแห่งการดำรงชีวิต คุณได้รับมาแล้วหมิงหยวน คุณได้รับคะแนนและไพ่ทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว รับภารกิจขั้นสูงสุดเพื่อระดับการสำรวจเกาะที่ไม่แน่นอนเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์